นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าร่วมพิธีลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอดโดยมีนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดเป็นประธานในพิธีและมีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่สอดผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองพร้อมตัวแทนหน่วยงานข้าราชการในพื้นที่เข้าร่วมพิธีลงนามถวายพระพรในครั้งนี้พิธีการเริ่มโดยผู้เข้าร่วมพิธีพร้อมกันรับการตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิแล้วประจำจุดที่กำหนดนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประธานในพิธีกล่าวถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีจากนั้นประธานในพิธีนำตัวแทนส่วนราชการในพื้นที่ร่วมลงนามถวายพระพรในสมุดลงนามหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสามมิถุนายนตามลำดับ